ครับสวัสดีครับที่นี่ไร่รื่นรมย์ อำเภอเทิง จังหวัดเชียงรายนะครับเป็นสถานที่ที่เราทำการเกษตรอินทรีย์แล้วก็ทำเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันที่ 25 เดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นเดือนที่มีหลายๆคนอยากจะเดินทางมาเรียนรู้แล้วครับแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ พัฒนาจังหวัดเชียงรายเนี่ยได้นำผู้คนในหลายอำเภอเนี่ยมาเรียนรู้ที่นี่นะครับมาพัฒนาชุมชนนะครับก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่า ดีใจนะครับเพราะว่าเขาได้มาฟังด้วยและได้มาดูโมเดลต่างๆและได้มาฝึกทำด้วยนะครับซึ่งทั้งกลุ่มนี้เองเนี่ยมาจากจังหวัดเชียงรายโดยใช้รถ บัสนะครับ ใช้รถบัสประมาณ2ชั้นด้วยกันที่จะเดินทางมานะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนิดๆหน่อยๆดูว่าเขามีสาธิตอะไรบ้างนะครับ ของคนที่มาเรียนรู้นะครับมาฟังแล้วก็มาดูสักหน่อยหนึ่งแล้วก็บางคนก็จะถือโอกาสได้ลงมือทำด้วยนะว่า เราเต็มตัวปุ๋ยให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ได้ยังไงนะครับ
ซาวหญ้าซาวเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ดีในแปลงมีจนกว่าอย่างละ10%หาได้มาใส่ได้ครับนะ แต่บางควรเกิน20%ของน้ำหนักของครับ สมมุติว่าแถวบ้านมีกากไอ้ก็ กากถั่วเหลืองอะไรอย่างเนี้ยให้มาใส่เพิ่มได้ครับ
กากข้าวโพดสร้างข้าวโพด
ครับ อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวโรยลำ เดี๋ยวจะโรยลำมือทั่วหน้ากล่องนี่เลยครับ เล่นยาก แล้วก็เรื่องกล้วยเขาได้เอนไซม์กล้วยได้ธาตุอาหาร แล้วก็เรื่องหญ้าเป็นพืชชนิดหนึ่งที่เรามองข้ามมันมีไนโตรเจนสูงนะ การเจริญเติบโตของมันดีแล้วมีฮอร์โมนออกซินเนี่ยเยอะ อันนี้เป็นหญ้าแขมแบบนี้
นี่เป็นหญ้าแกมนะครับ
เราเที่ยวมา
ถ้าเป็นตัวสลาปูน ร้องพอครับ ร้องไปร้องนะ ร้องคนละตะกอนร้องเลยสลาปูน
มันต้อง แบ่ง สักเม็ดเนี่ยของทำอีกเนี่ยเม็ด
เอามากี่เลยนะ
ใส่ลำไปแล้วมันย้อน
มักอีกอ่ะมักอันเก่าเนี่ย
หอมเนาะอันนี้มันได้
หอมนะเนี่ย หอมนะเนี่ย
มีดไข่ที่สนิมขึ้น
ที่ไหน
เจ้านาย
อยากออกแบบคือเจ้านาย อันนี้ต้องไปกัดสำรองได้
โอ้แล้วนะ
ร้อนเก่าเนี่ย
ตอนนี้เรา ต้องเอาอย่างเข้าได้ครับ
ใจว่าหาใจนะ
พอจำนวนการที่มีว่า ที่หลวงเราก็รู้ว่าอย่าง